ขุมทรัพย์จากคุณยาย มองตัวเอง เพราะโลกคือตัวเรา มองไปในตัวเราก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน แต่ทางโลกไม่เป็นอย่างนั้น มัวแต่มองคนอื่นให้เข้าใจคนอื่น มองแล้วก็ร้อนใจ เห็นแล้วก็ไม่เข้าใจ อยากเข้าใจคนอื่น แต่ลืมมองตัวเอง อย่างนี้ทำไปเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ สำหรับยายมองแต่ตัวเองให้เข้าใจก่อน ก็จะเข้าใจคนอื่นได้หมด สวดมนต์และนั่งธรรมะ โบราณท่านว่า สวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน ถ้าทั้งกินทั้งทา โรคก็หายเร็วขึ้น คนเรามีทุกข์ก็เหมือนกับมีโรค เราต้องแนะนำเขาไป คนที่มีปัญหาหนักๆ ก็ต้องพยายามให้เขาทั้งสวดมนต์และก็นั่งธรรมะ เขาจะได้มีบุญช่วยตัวเองได้